พิธีกรคนดังครับ นะผู้กำกับการแสดงสมัยลุงพลตอนนี้ก็เห็นก็บอกว่านะพิธีกรคนนี้ก็ นะอ่านข่าวด้วยแล้วก็ แฉด้วย นะเป็นผู้กำกับการแสดงคดีลุงพลป้าแตนจำได้ไหมตอนนี้จะปั้นแล้วนะครับแฉเองอ่านเองครับ เห็นบอกพิธีกรคนนี้บอกว่าจะมีพระดังแถวปทุม นะครับมั่วสีกาโกงเงินวัดอะไรต่างๆนะเราก็ไม่รู้จริงหรือเท็จหรือเปล่า นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะครับถ้าไม่ใช่ความจริงเขาก็จะฟ้องร้องเอาพิธีกรก็ไม่รอดนะเจ้าของช่องก็ไม่รอด นะครับการแฉมันก็มีประโยชน์ต่อสังคมถ้าเป็นเรื่องจริงและ เป็นประเด็นสาธารณะเพราะฉะนั้นการแฉพระแฉเจ้าถ้าเรื่องจริงมีพยานหลักฐานชัดเจนเป็นเรื่องจริงนะ ก็เป็นประโยชน์กับประชาชนไม่มีความผิดแต่ถ้าไปแฉพระบอกพระมีเมีย นะครับมั่วสีกาเอาเงินให้สีกาครั้งละ12 ล้าน นะครับ สมมุติว่าเป็นเรื่องจริงเอาเงินของวัดไปให้สีกา นะครับ ก็มีความผิดอันนี้แฉได้เป็นประโยชน์กับประชาชนแต่ถ้าเกิดเป็นเงินส่วนตัวของพระ มีคนถวายพระมาพระเอาเงินไปให้เมียแต่พระไม่ได้มีเมียสมมุติไปแฉเนี่ย ก็ฟ้องสถานีโทรทัศน์ได้เจ้าของช่องได้พิธีกรได้ เพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัว พระจะเอาเงินให้สีกาไม่มีความผิดหรอกถ้าเป็นเงินส่วนตัวนะที่เขาถวายมาแต่ถ้าเกิดพระเอาเงินวัดไปให้สีกาอันนี้ซวยฮะ เนี่ยตามข่าว12 ล้านเนี่ยเพราะฉะนั้นก็พิธีกรนี่ก็เสียวๆอยู่นะ ไปแฉเขาถึงแม้ไม่เอ่ยชื่อเนี่ยก็ถูกฟ้องหมิ่นประมาทได้ผมยังเคยโดนฟ้องมาแล้วไม่เอ่ยชื่อศาลยังพิพากษาให้ผมแพ้คดีได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังนะ ตอนนี้เขารู้กันหมดแล้วพระองค์นี้ชื่ออะไรอยู่จังหวัดปทุมธานีอะไรเนี่ย เพราะฉะนั้นการที่พิธีกรไปแฉอะไรต่างๆ คนทั่วไปรู้หมดแล้วเพราะในโซเชียลมันรู้แล้วเป็นใครเนี่ยแต่ถ้าเขาไม่ได้มีเมียไปบอกว่าเขามีเมีย อันนี้ก็หมิ่นประมาทนะฮะ โดยการโฆษณาเพราะฉะนั้นพิธีกรนี่ก็ต้องระวังนะฝีปากกล้าเห็นก็บอกไม่กลัวใครเนี่ย นะครับนะก็ระวังจะโดนฟ้องหมิ่นประมาทได้ นะครับถ้าเขาไม่ได้มีเมียแต่ถ้าเขามีเมียเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะอันนี้ก็ไม่มีความผิด เพราะว่าเป็นการติชมบุคคล สาธารณะพระอะไรเงี้ยได้ มีคำพิพากษาฎีกาแต่ถ้าเขาไม่มีเมียแต่ไปบอกเขามีเมียถึงแม้ไม่เอ่ยชื่อก็มีความผิด พระก็สามารถฟ้องได้เลย นะครับแล้วก็เรื่องที่ว่าเอาเงินของวัด ไปโอนเงินให้สีกา12 ล้าน สมมุติไม่เป็นความจริงเป็นเงินของ <coughs> เป็นเงินของพระรูปนี้ที่จังหวัดปทุมธานี นะครับไปใส่ร้ายป้ายสีเขาอันนี้ก็หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาก็ฟ้องได้ฟ้องเจ้าของสถานีโทรทัศน์ฟ้องพิธีกรนักข่าวฟ้องได้หมด อันนี้ก็เล่าให้พี่น้องประชาชนฟังว่าทุกวันนี้มันแฉกันเยอะ ช่องนี้แฉนะ แล้วก็อีกช่องนี้เปิดอีกช่องนั้นออกรายการทอล์กทำไปทำมาทุกช่องจะถูกฟ้องหมด นะครับนะทั้งเจ้าของช่องทั้งอะไรต่างๆเพราะว่ามันสามารถจะฟ้องกสทช.ก็ได้ นะครับแล้วจะฟ้องเจ้าของช่องก็ได้ฟ้องเจ้าของรายการบก.ฟ้องได้หมดเพราะนั้นก็ ฝากบรรดานักข่าวพิธีกรทั้งหลายจอมแฉ นะครับเดี๋ยวนี้ก็พิธีกรต้องแฉด้วย นะเปิดเองแจ้งความเองอะไรเองหมดอ่านข่าวเองตัดสินเองครบวงจรนะครับช่องนี้ เอาข้อมูลมาอีกช่องนี้เปิดอีกช่องนั้นออกรายการ ผมว่าทุกช่องนี้ไม่ดีแม่จะติดคุกกันหมดทุกช่องเพราะว่าเดี๋ยวนี้การทำงานข่าวมันเปลี่ยนไปแล้ว สมัยก่อนนักข่าวก็ต้องไปตามต่างจังหวัดไปอะไรต่างๆไปหาข่าวเดี๋ยวนี้ไม่แล้วครับ เดี๋ยวนี้ก็เป็นไงมีคนมาร้องเรียนนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็เปิดเองเลยครับ ไม่ต้องรออินฟูแล้วอินฟูก็ไปรับบริจาคกันหมดรวยกันหมดแล้ว อินฟูบางคนนะเงินในบัญชีนะครับมีเป็นร้อยล้านครับ นะครับอินฟูรับบริจาคมีเงินในบัญชีเป็นร้อยร้อยล้านนะครับหลายร้อยล้านด้วยครับรวยแล้วไม่มาช่วยเหลือประชาชนแล้วรับบริจาคอย่างเดียวเปิดมูลนิธิเปิดอะไรกันเดี๋ยวนี้เต็มไปหมดนี่ผมยังว่าจะเปลี่ยนนะเปิดมูลนิธิรับบริจาคดีกว่า รวย มีเงินหลายร้อยล้านจริงๆนะไม่เชื่อเราไปถามเลยครับ นะครับบางคนมีเงินหลายร้อยล้านรวยมากครับ ผมบอกแค่นี้รวยมาก นะครับสรรพากรก็ไม่ได้เข้าไปดูเพราะว่าเป็นมูลนิธิ นะครับนะผู้มูลนิธินี่รวยเลยภาษีก็ไม่ต้องเสียสบายนะครับ เดี๋ยวนี้ประเภทช่วยเหลือประชาชนไม่มีแล้ววันนี้ก็มีคุณ อี้แทนคุณกับ ต้นอ้อเป็นหนึ่งก็พาผู้เสียหายไปพบผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกรณีที่ว่าโดนอายัดบัญชีมีทั้งแม่ค้าไรเดอร์อะไรต่างๆนะครับคนพวกนี้ก็น่าสงสาร นะครับอยู่ดีๆก็มาโดนอายัดบัญชีไปคนโอนเงิน100 200ก็โดนอายัด นะครับนะ นะครับ มีอะไรบ้างครับจุกรูนะสบายๆนะครับ จุกรูครับ ยิ่งพูดยิ่งถูกภาครัฐแก้ปัญหาแบบซ้ำเติมประชาชนอ๋อนะครับมีอะไรก็มานะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เดย์ด้วยนะฮะ สบายๆนะครับ วันนี้ก็มีนายกสภาทนายความคนใหม่ดร.ธนพลหรือทนายนพ เป็นนายกสภาทนายความคนใหม่นะครับก็ยินดีด้วยนะครับ นะครับพี่นพเป็นนายกสภาทนายความคนใหม่ก็ยินดีกับพี่นพนะ ก็ยังไงก็ทำให้อาชีพทนายมันรุ่งเรืองนะครับ ให้ทนายทุกคนร่ำรวยกันทุกคน นะครับยุคนี้มันต้องแบบทนายต้องรวยนะครับ ว่ากันไปครับ ทำไมสส8 ริ้วพรรคส้ม นะครับถึงอยากให้เปิดด่านครับอาจารย์มีผลประโยชน์ร่วมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะครับลองไปถามเขาดูก็สส8 ริ้วในบ้านเดียวกับผมเนี่ย เท่าที่ผมฟังข่าวนะสสจิรัตน์เนี่ย เขาก็อยากให้เปิดด่านเพราะว่าเขาเป็นสสทางภาคตะวันออกเขาก็ไปสำรวจมาแล้วก็บอกว่าการค้าขายมันลำบาก นะครับประเทศไทยเนี่ยขายของให้เขมรปีละแสนกว่าล้านอะไรเนี่ยประมาณเนี้ย140,000เนี่ย นะครับแล้วก็ชาวบ้านเขาค้าขายลำบากเขาก็อยากให้ชาวบ้านมีรายได้ แค่นั้นแหละ นะครับการขอให้เปิดด่านไม่ใช่การขายชาตินะเขาอยากทำมาหากิน ส่วนทหารจะไม่ให้เปิดก็แล้วแต่ไปก็ไม่เห็นเป็นไรเขาก็มีสิทธิ์พูด คนในประเทศไทยมันไม่ได้มีแค่ทหารอย่างเดียว นะครับในประเทศนี้ไม่ใช่มีปัญหาชายแดนอย่างนี้ปัญหาปากท้องคนไม่มีจะกินปัญหาเศรษฐกิจพ่อค้าแม่ค้า นักธุรกิจ นักท่องเที่ยวนักลงทุนมันเยอะ ปัญหาในประเทศไม่ใช่มีแต่ปัญหาชายแดน นะครับไม่ใช่ว่า ป้องกันชายแดนเสร็จแล้วคนในประเทศไม่มีกินจะอยู่ยังไง มันมีปากท้องชาวบ้านปัญหาเกี่ยวกับการทำธุรกิจค้าขายนักลงทุน คือเขาได้รับความเดือดร้อนเขาก็ คงจะไปบอกสสจิรัฏฐ์สสจิรัฏฐ์เป็นฝ่ายค้านก็เลยอยากให้เปิดด่านบริเวณจังหวัดจันทรา เพราะมันไม่มีสงครามไม่ได้รบปะทะกัน ก็แค่นั้นแหละเขาไม่ได้ขายชาติหรอกเขาก็ฟังคำเรียกร้องของชาวบ้านนักธุรกิจ นะครับว่าเขาลำบากค้าขายไม่ได้ นะไม่มีจะกินหนี้สินก็เป็นสิทธิ์ของเขาครับในประเทศนี้มันไม่ได้มีแค่ทหาร นะครับไม่ใช่ป้องกันชายแดนอย่างเดียวเจ้าที่ไหนกินนะ มันมีปัญหาเศรษฐกิจด้วยส่วนทหารจะเปิดไม่เปิดก็ว่าไปก็เป็นสิทธิ์ของเขาในการที่เขาอยากจะเปิดด่านก็เรื่องเขามันไม่ใช่การขายชาติ เข้าใจนะ นะฮะนะประเทศนี้ไม่ได้มีแต่ทหารนะทหารมีไว้ป้องกันประเทศแต่ปัญหาภายในประเทศมีปัญหาเศรษฐกิจปากท้องหนี้สินอะไรเยอะแยะ การท่องเที่ยวการลงทุนเยอะแยะมากมาย นะช่วงนี้ทหารก็เป็นไงดังคนชอบ มองหลายๆมุมนะครับนะครับเข้าใจนะ มันมีหลายมุมเรื่องความมั่นคงเรื่องเศรษฐกิจพ่อค้านักธุรกิจเขาเดือดร้อน เขาก็อยากเปิดด่านนะครับ นะใครไม่อยากเปิดก็แล้วแต่ก็เขาก็มีสิทธิ์พูดไม่ใช่บอกพอใครเปิดด่านไอ้พวกขายชาติอย่างเงี้ยระวังจะถูกฟ้องไปเราจะไปอะไรกับเขาล่ะ นะคนมันมีหลายอย่างอะ ทหารทำได้ทุกอย่างเลยป้องกันประเทศยึดอำนาจด้วยเป็นนายกด้วยทหารเก่งขนาดนั้นเนี่ยทหารก็ดูแลประเทศไป เดินไปอะไรนะหน้าที่ทหารก็มีอยู่แค่นั้น เรื่องชายแดนป้องกันไม่ให้คนบุกรุกเข้ามานะครับไม่ให้เขมรบุก แต่ นะครับมันมีนักธุรกิจต้องทำธุรกิจต้องค้าขายต้องอะไรมันเยอะแยะหลายอย่างพี่น้องครับ นะครับ แถวบ้านรู้หมดตำรวจไม่รู้มีบ่อนการพนันอ๋อ คนข้ามถนนโดนรถชนเจ็บสาหัส ใครต้องรับผิดชอบ มันก็ต้องดูนะครับว่าเดินตัดหน้ารถหรือเปล่าเหตุสุดวิสัยหรือเปล่า นะครับความผิดของผู้เสียหายหรือเปล่านะครับถ้าเป็นความผิดของผู้เสียหายผู้เสียหายก็ตายฟรี นะครับนะแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดว่า นะเราไปขับรถไม่ดูชนคนตายไอ้คนชนก็ต้องรับผิดมีคนถามมานะ จุกรูนะ เว็บไซต์การพนันออนไลน์เต็มหมด ทั้ง Facebook YouTube ทำไมตำรวจไม่จับ นะครับมีเจ้าหน้าที่บางคนรับเป็นรายเดือนหรือเปล่ามันก็ต้องมองแบบนั้นแหละมันต้องจ่ายรายเดือนและจ่ายตรงด้วยถ้าจ่ายตรงใครจะจับเลย ผมว่า นะครับ นะครับแน่นะฮะว่ากันไปท่านแม่ทัพภาคสองอนาคตท่านจะลงการเมืองไหมไม่ทราบ เห็นเดินสายตามราชภัฏโรงเรียนต่างๆเนี่ย นะครับการลงสายการลงแบบนี้ก็คือการหามวลชน นะครับเพราะคนรุ่นใหม่เนี่ยเลือกส้มหมด นะครับ90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลือกพรรคส้มหมดอันนี้คือความจริง ไม่มีเลือกพรรคอื่นเลือกแต่พรรคส้มเพราะนั้นทหารลงไปก็เน้น เรื่องรักชาติ นะครับทหารก็คือพวกอะไรพวกอนุรักษ์นิยม นะครับนะส่วนพรรคส้มในพรรคเสรีนิยมนะครับโรงเรียนมหาลัยนี่ก็เลือกส้มหมด นะครับ นะครับเข้าใจนะครับว่ากันไป นะครับ นะครับมีอะไรบ้างครับ การ พนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะครับนะฮะ อาจารย์เลือกพรรคไหนครับก็ที่ผ่านมาเลือกพรรคส้ม นะครับนะอนาคตก็ ยังเลือกส้มอยู่นะครับนะแต่ก็ ชอบนโยบายทุกพรรคอันไหนดีก็ชอบอันไหนไม่ดีก็วิพากษ์วิจารณ์ แค่นั้นเองผมชอบพรรคที่มีอุดมการณ์ นะครับแต่ก็พรรคส้มก็ไม่ได้ชอบทุกอย่างนะชอบบางอย่างอันไหนที่เป็นอุดมการณ์ไม่ซื้อเสียงอะไรเงี้ย นะครับจุกรูครับ20 ปีที่แล้วเลือกสีแดงครับได้ครับใครจะเลือกเพื่อไทยก็ได้ไม่ผิดครับเลือกน้ำเงินก็ไม่ผิดเลือกส้มก็ไม่ผิดแล้วแต่ รวมไทยสร้างชาติก็ได้ประชาธิปัตย์เราอยากเลือกพรรคไหนก็เลือกไป อาจารย์ขวาจัดกับขวาอำพรางไม่ถูกกันแล้ว ขอแบบเนปาลเลยนะโอ้ยไม่ดีแล้วครับเนปาลจะดีอะไรเผาบ้านเผาเมืองมันดีหรือ ไม่ดีหรอก นะครับเนปาลไม่เหมือนประเทศไทยคนละอย่าง เนปาลเป็นสาธารณรัฐไม่ใช่ระบอบกษัตริย์เหมือนเรา แล้วก็ที่นั่นเนี่ยเขาทุจริตคอร์รัปชันกันแบบเปิดเผยลูกชายลูกสาวนักการเมืองก็โชว์กระเป๋าหลุยนาฬิกาโรเล็ก นะครับคนไม่มีงานทำปิดกั้นเสรีภาพปิดเฟซบุ๊กปิดยู